ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเปิดเผยผลการสำรวจของประชาชนเรื่องการพนันร้อนๆมาแล้วจ้าจากการสำรวจเมื่อถามความคิดเห็นของประชาชนต่อนโยบายการอนุญาตการลงทุนสถานบันเทิงครบวงจรที่รวมกาสิโนพบว่าตัวอย่างร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งหก ระบุว่าไม่เห็นด้วยทั้งสถานบันเทิงครบวงจรและกาสิโนรองลงมาร้อยละ ยี่สิบแปดจุดเก้าสาม ระบุว่าเห็นด้วยทั้งสถานบันเทิงครบวงจรและกาสิโนร้อยละ แปดจุดหกสาม ระบุว่าเห็นด้วยกับสถานบันเทิงครบวงจรที่ไม่มีกาสิโนร้อยละ หนึ่งจุดหกแปด ระบุว่าอย่างไรก็ได้ไม่มีความเห็นและร้อยละ หนึ่งจุดหกศูนย์ ระบุว่าเห็นด้วยกับกาสิโนเพียงอย่างเดียวสำหรับความคิดเห็นของประชาชนต่อนโยบายการแก้ปัญหาให้การพนันออนไลน์ถูกกฎหมายพบว่าตัวอย่างร้อยละ ห้าสิบแปดจุดสามสอง ระบุว่าไม่เห็นด้วยเลยรองลงมาร้อยละ สิบเก้าจุดเก้าสอง ระบุว่าเห็นด้วยมากร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่ห้า ระบุว่าค่อนข้างเห็นด้วยและร้อยละ สิบจุดสามหนึ่ง ระบุว่าไม่ค่อยเห็นด้วยท้ายที่สุดเมื่อถามความคิดเห็นของประชาชนต่อการทำประชามติเรื่องสถานบันเทิงครบวงจรที่มีคาสิโนและการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายพบว่าตัวอย่างร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ระบุว่าไม่เห็นด้วยกับการทำประชามติทั้งเรื่องสถานบันเทิงครบวงจรที่มีคาสิโนและเรื่องการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายรองลงมาร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดแปดหก ระบุว่าเห็นด้วยกับการทำประชามติทั้งเรื่องสถานบันเทิงครบวงจรที่มีคาสิโนและเรื่องการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายร้อยละ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ระบุว่าเห็นด้วยกับการทำประชามติเฉพาะเรื่องสถานบันเทิงครบวงจรที่มีคาสิโนร้อยละ สามจุดแปดเก้า ระบุว่าเห็นด้วยกับการทำประชามติเฉพาะเรื่องการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้า ระบุว่าอย่างไรก็ได้ไม่มีความเห็นและร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์แปด ระบุว่าไม่ตอบ